สวัสดีครับ กลับมาพบกับพระคำคุ้นเคยพระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและเสริมสร้างชีวิตของเรานะครับ มาดูด้วยกันนะครับว่าวันนี้ผมมีพระธรรมอะไรมาฝากเรา
ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด
พระธรรมในวันนี้นะครับน่าจะเป็นพระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่เราต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างมากแน่นอน เพราะว่าพระธรรมตอนนี้ก็ได้ถูกเอามาแต่งเป็นบทเพลงนมัสการที่เราได้ร้องกันทั่วๆไปด้วยนะครับ หลายๆครั้งผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเมื่อได้อ่านพระธรรมตอนนี้หรือว่าเมื่อได้ร้องเพลงผ่านพระธรรมตอนนี้ เราจะรู้สึกว่าเราได้รับกำลัง เราได้รับการหนุนใจอย่างมาก แต่พี่น้องครับเราเคยได้ลองที่จะศึกษาเบื้องหลังของพระธรรมตอนนี้ไหมครับว่าเอ๊ะผู้เขียนเนี่ย เขามีความเข้าใจและค้นพบความจริงอย่างไรผ่านพระธรรมตอนนี้ถึงสามารถที่จะได้เขียน ความหมายที่แท้จริงว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ด้วยความรักที่มั่นคงและเป็นความรักที่ไม่เคยสิ้นสุดไปในชีวิตของเรา หรือว่าผู้ที่เขียนพระธรรมตอนนี้ณเวลานั้นเนี่ยเขาได้รับพระพรมากมายเขาอยู่ในช่วงเวลาที่สุขสบายมากหรือเปล่าเขาถึงได้เขียนความหมายอย่างลึกซึ้งผ่านพระธรรมตอนนี้ออกมา แต่พี่น้องครับถ้าเราได้มีโอกาสได้กลับไป อ่านในพระธรรมตอนนี้ได้ดูในเบื้องหลังนะครับเราจะพบว่าผู้เขียนนั่นก็คือเยเรมี เขาไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่สุขสบายหรือว่าได้รับพระพรอย่างเต็มอิ่มหลับสบายในช่วงเวลานั้นเลยนะครับแต่เรากลับพบว่า เบื้องหลังในพระธรรมตอนนี้ก็คือ เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ยากลำบากต้องเจอกับ อุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายต้องเจอกับความโศกเศร้าเสียใจ แต่ปรากฏว่าภายใต้ความรู้สึกอย่างนั้นภายใต้เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ย เยเรมีกลับได้ค้นพบว่า เขาได้เห็นความรักมั่นคงของพระเจ้า ที่มีอยู่ในชีวิตของเขามีอยู่ในชนชาติอิสราเอลเนี่ย พระเจ้ามีความรักต่อเขาและชนชาติอิสราเอลไม่เคยสิ้นสุดและพระเมตตาของพระเจ้าเนี่ยไม่เคยขาดไปจากชีวิตของเขาเลย พี่น้องผมอยากจะให้พระธรรมตอนนี้ได้หนุนใจเรานั่นก็คือว่าหลายๆครั้งเนี่ยใน การอยู่กับปัจจุบันในชีวิตของเรา เราอาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้พบกับความรักของพระเจ้าเลยมันมีแต่ปัญหามันมีแต่ความวุ่นวายเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราจนเรามองไม่เห็นความรักของพระเจ้า หากเรามีความรู้สึกเช่นนั้นเนี่ย เราก็อาจจะอยู่ในความรู้สึกที่คล้ายๆกับเยเรมีที่เขากำลังรู้สึกณเวลานั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เยเรมีทำคืออะไรครับ เยเรมีเนี่ย เมื่อเขาอยู่ในความทุกข์ใจความวุ่นวายใจความโศกเศร้าเสียใจหัวใจที่แตกสลาย เยเรมีทำสิ่งหนึ่งนั่นก็คือว่าเขาได้มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขากลับพบว่า ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความรักของพระเจ้าไม่เคย หายไปไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตของเขาเลย และเมื่อเขามองย้อนตอนนี้เขาก็มีความเชื่อและความไว้วางใจและเขาก็ค้นพบเช่นกันว่าความรักของพระเจ้าก็มีอยู่ในชีวิตของเขาด้วยเช่นกันแม้เขาอยู่ในความทุกข์ยากลำบากแต่อดีตที่ผ่านมาเขาพบว่าพระเจ้าไม่เคยหยุดรักเขาพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเขาและความรักพระเมตตาของพระเจ้าอยู่ด้วยกับเขาดังนั้นในวันนี้สิ่งที่เขาพบเจอความรักของพระเจ้าก็อยู่ด้วยกับเขาเช่นกันแม้จะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก ก็ตามแต่มันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นวันนี้ก็อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคนนะครับว่าเราอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมีหลายอย่างเกิดขึ้นรอบตัวเรามีความทุกข์ใจมีความกังวลใจมีความโศกเศร้าเสียใจมีความเหน็ดเหนื่อย แต่พี่น้องครับในภายใต้สิ่งเหล่านั้นหากเรารู้สึกอย่างนั้น สิ่งหนึ่งที่เราทำได้เหมือนอย่างเยเรมีนั่นก็คือว่าให้เราได้ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเรา มีอะไรบ้างที่ผ่านมาพระเจ้าเคยนำเราแล้วอย่างไร อดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นกำลังใจอาจจะเป็นสิ่งที่หนุนใจเราว่าวันนี้พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้าจะนำเราที่ผ่านมาพระเจ้านำเราอย่างไรวันนี้และวันต่อไปพระเจ้าก็จะนำเราไปด้วยเช่นกันสิ่งที่เราพบเจอในตอนนี้ความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกณตอนนี้อยู่กับเราเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเองเพราะว่าอะไรครับความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยสิ้นสุดความรักของพระเจ้าจะอยู่กับผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์เสมอไป หากเรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ให้เราได้ลองมองย้อนไปถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่เคยมีในช่วงเวลาของเราที่ผ่านมาและขอให้สิ่งเหล่านั้นเป็นกำลังใจที่เราจะมีกำลังดำเนินชีวิตต่อไปในวันนี้และวันต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ